ตื่นๆนี่แหละ เขาเจ้ามาใส่รอบดิ นี่มันก็บ่หอยนะครับ หอยเชอรี่บ่ฮู้ว่าตายไป เฝ้าเฮ็ดจั่งใด
บ้าเอ้ย
กอคอเลย สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผม อรรจกร V2 นะครับ วันนี้เฮาก็สิมาใส่เบ็ด นี่ครับ อันนี้ใส่ 30 วันครับ อันนี้บ่แม่นอรรจกรตัวจริงเนาะครับ ตัวปลอมก่อนมื้อนี้ ตัวจริงบ่อยู่ครับ ไป พอดีไปใส่หัวแข้ว หมอบอกไปถอนแข้วสามเล่มเนาะ นี่แหละครับ อันนี้ก็มาอยู่ฝายครับ น้ำไหล น้ำไหลเนาะ แต่ว่าคลิปที่แล้วผมบ่ได้อยู่เนาะ คลิปที่แล้ว อย่าไปเชื่อเด้อครับ เซียนเซฟว่าผมติดสาวนั่นบ่แม่นเด้อ ผมติดภารกิจ ผมติดภารกิจตอนนั้น หว่านปุ๋ยให้แม่เฒ่า โอ้ย บ่แม่น หว่านปุ๋ยใส่นาครับ ให้ข้าวใหญ่ครับ เดี๋ยวเฮาก็สิเข้าไปทางในไปใส่เบ็ดนะครับ เอานะครับ เฮาก็สิเข้าไปทางในแล้ว ทางเข้าก็สิยากๆ จักหน่อย นี่ครับ ไป นี่นะครับ
เอาลงใส่
มา โอ้ ทางเละจักหน่อยครับ ตอนนั้นก็มาถ่าย บ่ได้ถ่ายตอนเช้านะครับ เพราะว่าตอนเช้าฟ้าวครับ ฟ้าวไปโรงเรียน เลยได้กู้เบ็ดก่อน บ่ได้กู้เบ็ด เลยได้ฟ้าวกู้เบ็ดยามเช้า เดี๋ยวเอาเนาะครับ เฮามาได้มาฮอดแล้ว <coughs> เสียงก็แหบๆ แล้วล่ะ มาฮอดอันหม่องจะใส่แล้วครับ เดี๋ยวขอย่างจักหน่อยก่อน โอ้ย อากาศก็จักดีบ่ดีครับ ฝนตก เปียก บ่ค่อยมีหยัง ย่างไปทางหน้า พ่อเพิ่นใส่ไสน้อ นี่ครับ ใส่ตีนี่รถเปียงเนาะ อันนี้ก็ว่าสิใส่นี่นะ นี่ โอเค เนาะ มาใส่นี่ มื้อนี้ก็มาครับ เซียนหงอก
ให้ดี
หรือเซียนหมุยหมักสุยนะฮะ น้ำก็ขึ้นสูงเนาะระวังน้ำเด้อ มีเล็กหน่อย นี่นะครับเดี๋ยวให้เซียนสุยเอ้ย เซียนหงอกใส่ให้เบิ่ง หลังหนึ่ง
ขี้เดียน
นี่ครับ
ขี้เดียน
โต ขี้เกียจเดียงขี้โตนอยู่เด้
ขี้เดียน
ไม่ได้กินเขาวกินน้ำหรอ บ่หูเด้อมื้อแลงฝนสิตกห่ำบ่ ตกกะเปียกแล้วครับ เดี๋ยวเคลียร์ถาเพิ่นก่อน ว่ามันใส่เงีย มีเขียดผมบ่ ห่วย ถือหม่องบ่ล่ะนี่ นี่ เขี้ยว โอ้น้ำแหม ใสอยู่เด้แต่ก็ลึก ยังไงนี่
ซื้อหนังดีก็ดิ
ใส่ เอาขางนี้ก็ได้
เอา
<coughs>
เรื่องนี้ก็ ใส่หลังนี้บ่
นี่เอานี่ก็ได้อ่ะ นี่เอาเส้นนี้ละ นี่เนาะใส่นี่แหละครับ
ยับออกครับ
เสียบลงไป คมเบ็ดยังไงสายมันสั่น คมลงไปเลย ถอนออก เอาเบ็ดหนึ่งลงไปเลย ประมาณนั้นแหละ ไปนะครับหม่องนี้บ่ได้ใส่
มือแม่ไง
บ่ได้ใส่ใส่อีก ไป ใส่อีกหลังหนึ่งก่อนครับมันเดี๋ยวใส่เบิ่งอีกหลังหนึ่ง แล้วก็สิใส่ไปจน สิสุดพุ่นแล้วครับเดี๋ยวมันสิค่ำก่อน มาก็ค่ำแล้วครับ คือยังคลิปก่อนๆแหละครับ ค่ำประจำครับสายครับ
มันงู
เอาสิได้ นี่วะ
น้อย
เสียบมา
อ่ะ
เดี๋ยว โอ้ยมืน
ตาย
นี่นะครับ บรรยากาศอยากให้เบิ่งอยู่ครับแต่ว่า กกไม้กกไหลมันหลาย มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังให้กินดอกบ่ได้เฮ็ดหยังดอก หากินครับมื้อนี้ จักสิหมานบ่ ก็มันหมานเด้อ โอ้ยเด็กน้อยทางไหนล่ะ
ได้ล่ะ
หรือบ่เห็นคือกันวะ ได้ยินแต่เสียง ตกน้ำตกในเด้อบักหล่า เอาถอยมาอีก ไป ไป <laughs> ตกน้ำมาเนาะ โอ้ นี่ครับลำบากบ่เมืองรถ <coughs> ใส่เบ็ดหนาฝน ว่าสิไป หาเอาเขียดเอาหวกกันแหล้วครับว่าสิไปซื้ออยู่ร้าน เพิ่นก็ว่าเพาะว่าได้เนาะ ก็สิเป็นความในใจเพิ่นอยู่ละเพราะอะไรมึงมาซื้อดิ ตัว
ไปตลาด
ไปครับ
ไปตลาดเพียงห้องยากวัน
ว่าสิไปตลาดแล้วครับขันบ่ได้ฮ่า เดี๋ยวขอใส่มันแล้วก่อนครับมันค่ำแล้วอันนี้ก็ที่6 โมงแล้วครับ ไปพูดครับบรรยากาศ มีแต่โกกใหม่โกกไหลเห็นบ่เนาะ นี่ครับเบิ้ง พูด เอา ไป ใส่กันเลย ย่างกัน ระวังเถิบดีๆเด้อ เสี้ยนหมุยสอบสวยเอ้ย <laughs> ได้ยินแต่เสียงดี เดี๋ยวเราไปสิลงไปนี่ แม่มองนี่รอบเข้าเจ้าตัวนี้ แม่นเอาวะ อย่าว่าแมนเด้อพี่น้องเอ้ย รอบมาแล้ว แมนบ่วะ นี่เบิ่งเด้อ แมนอยู่วะ แมนก็บ่ใส่ละหม่องนี้นี่ก็บ่ค่อยสำบายนะครับ เป็นโรคครับ โรคเขาบ่หัก ฮะ จอดแอบๆจอดไปหันก็ได้ เออมึงขี่ไปล่วงหน้าก่อนก็ได้ นี่ครับมาฮอดแล้ว ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว มีบ่ล่ะปลาคอใหญ่ เบิ่งนี่ เป็นแต่มีอยู่เด้ อย่าหาว่าเด้นี่ บืนๆมานี่ โอ้ย ทอแขนนะครับบืนๆมาเนี่ย เฮ้ยบ่แม่นปลาเด้ครับ บ่แม่นปลานะจ๊ะ เบิ่งกันนะ เขียนนี่มัน ทางกล้องมันสิได้ปะ ย่างไปข้างหน้า ย่างไปข้างหน้า <laughs> อันนี้ก็ไม้ไผ่ครับ นี่แหละเดี๋ยวสิล้ามปลา อีกบ่ บ่รู้น้ำเสียนเสียบ ลงไปอีกเลย
บ่มีหม่องตั้ง
นี่ละตื่นนะนี่ละ ผมเว้าโปรเจกต์กับ เซียนเชฟแล้วเนาะ ว่าสิเฮ็ด ออกพรรษานี่แหละ สิเฮ็ดอิหยังก็จั่งถาเบิ่งเนาะ ได้รับชมแท้ครับ แต่ว่า สิ้นเดือนนี้ อาทิตย์ใดวะ ขนาดไปโรงเรียนได้ครับนี่ ว่าดิ โอ้โหจักมื้อเรียนเนาะ เข้าทุกคาบไม่ทราบอะไรเลย คือยังสุภาษิตนะครับ
ภาษิตเซล
เห็นช้างขี้เอ้ยแม่นวะ อันนี้คำพังเพยนี่วะ สั่นเดี๋ยวละ
เราเรียนซะ
เรียนไปปวดหัวครับ
เราเรียนซะ
<laughs> เอาหนีปะ
ไหนอะ
หนีแล้ว
เดี๋ยว
โอ้โห โอ้ย
ไป ไป
มึน เกือบตาย โอ้
บอกเข้าตลาดเข้าตลาด
ว่าสิเข้าตลาดนะครับ ยายถือเบกเข้าตลาดอยู่ เอานี่ก็ได้
เออง่ายว่าภูเขาดิ
แต่ว่า อันเป็นตลาดโบสถ์เหรียญราคาแพงครับ เฮ้ยน้ำ
ไม่
มันมาลอยขู่มันแตกดิมันสิจม
ไม่ใช่ขี้ดินเหรอ ของพี่นุ่น
เบ็ดมาก็ได้ โอ้
ตายมาคือดอกเขาตลาดแล้วกว่านี้เนาะ
มือแรงครับ เสี้ยนหมุยไซซุยเดี๋ยว ระวัง ถางปลาก่อนครับ จำได้ว่าละมึงใส่ไปนี่มันแรง ยางหาเบ็ดบ่อนเลยล่ะมันแรง
โอ้โหแท้ๆเบ็ด
เออ พุ่นครับหมองผมใส่ คลิปนั่นเนาะ อู้เหยียบน้ำเหยียบน้ำ เคี่ยวก่อน เปลี่ยนเอือดเตือดจังหน่อย หยุ่มโยโยโยหมูแรง มาขอให้กินเบ็ด
หากินว่าทำนี่บอกอ้าว
พุ่นนะหมองใส่แต่ก่อนอยู่ฟังพุ่น ทางในเนาะ ย่างเข้าไป ว่าเป็นน้ำนี่แนมนี่โอ้ย ว่ามันเพียงเขา ว่ามันเพียงเขาอีหลี ลงไปอย่างที่เห็นแหละครับ
เพียงเขา
เพียงแอว เพียงแอวบ่พอทางในอีกย่างไป แนวที่ย่านอีกครับปิงไหลครับ เฮ้ยบ่ บ่เข้าอีกเลย จักเป็นยังไงบูบัดนี้ เดี๋ยวขอใส่หม้องนี้แล้วก่อนครับเดี๋ยวอีก เอานะครับตอนนี้เราก็ได้มา ย่างออกมาก่อนเสี้ยนหมุยสอบสุยแล้วนะฮะ หรือเสี้ยนงอก โอ้ยขึ้นยาก เสียงปลาดินนะครับ ข้างใน พุ่นละพุ่นน้ำกระเพื่อม ปลาหลายครับแต่สิกินเบ็ดบ่ เท่านั้น นี่ครับทาง อันนี้ก็เส้นหลัง วังอีผุยนะครับ ให้ยังหูอยู่ไสวังอีผุยเสิร์ชครับ Google มีครับ นี่ซื้อนี่ เหลือหลังวะเหลือประมาณ20ได้บ่ นี่ทางใน เดี๋ยวครับมันค่ำแล้ว ใส่ซอยกันให้มันแล้วก่อน เดี๋ยวยังสิ บอกครับว่าแล้วบ่แล้ว เอาเนาะครับเฮากัน ได้มาถ่ายหอดหลังสุดท้ายแล้ว เปิดใส่หลังสุดท้าย นี่ครับ น้ำก็เปลี่ยนดีอยู่ทางคลองทางนี่ ยังไง เคลียร์จังหน่อยเอามือนั้นเย็บลงไปจังหน่อยก็ได้ เออ
เป็นเรื่อง
เอา เบ็ดไปเบ็ดลงจังหน่อยก็ได้
ลงแล้ว
ประมาณนั้น
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ จะได้จังว่ากัน เหมือนแรงครับ
เดินมากินกลาง
นี่ครับว่าเอิญมากินกลางรถ คนก็สิบ่ได้กินเนื้อดอกครับ กินเกล็ดครับ เดี๋ยวย่างขึ้นข้างเทิงก่อน โอ้ลม
ได้
<laughs> มัน โอ้ ฝนตกอะ
ไปแม่
ฮะ
เอาไปแม่
ห่วยลืมครับ
บ้า ลงกันเนาะ
ลงน้ำกันขึ้นผู้เดียว หกแต่นอกหมองนี่ป้องนี่ จำได้บ่เนาะมันแรง ได้อยู่ดอก แต่ละหักงาใหม่ก่อน
รถห้อยใจ
เดี๋ยวหักงาใหม่ก่อนนะครับ เดี๋ยวสิจำบ่ได้ละมื้อแรง ไปไว้นี่
พี่เมียนเลย
เนื้อครับ
พี่เมียดิ
บ่เอาสุกไว้แถวป่านี่แหละ ตอนกลับบ้านนะครับ ตอนมาครับ ตอนมาแจ้งๆครับตอนกลับ มืดครับ มันทางจนว่าไฟรถออก
ตาม
เอาครับตอนนี้เฮาก็ได้มาทงแล้ว มายามเบ็ด ตอนค่ำๆคืนๆเห็นบ่ล่ะ เห็นบ่เห็นบ่ ก็มืดแล้ว เฮาก็ได้กินข้าวกินน้ำมาจักหน่อยแล้วนะ เฮาก็สิไปยามเลยเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาหรือไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเลย
ไปได้ในพยายามเบ็ด
ไปยามเบ็ด
บ้า
เดี๋ยวแป๊บนึงใส่หม้อแวดก่อน
เบิ่ง อันแรกแล้วกันนะ
มาเบิ่งครับหลังแรก
นิ่งเลย
แต่ว่ามันขึ้นเพลงใช่ไหม สมวกก็บ่ได้มา
เดี๋ยวมา
หามีปลานอนเฝ้าเฮ็ดจั่งใด โอ้ยเงียเบิดว่ะเพื่อน
เงียบเลยเหรอ
แม่นเงียเบิด
อย่าบอก
นี่ครับบักหอย
เฮ้ยมันก็ละห่าง วูหอยเสรีไหม ใครเห็นไหมเบิ้ง ไม่ไม่ได้ดีนะ
นี่ครับไข่บักหอยเชอรี่
ไม่เนาะ
โอ้ยแดงๆโอ้ยผึ่งไข่
ผึ่งไข่เลยนะเป็นฟองอย่างนี้เลยนะ
นี่ครับ ถือแต่กอหญ้านะครับ
เฮ้ย ปวดเที่ยงนะ แสงใส่บิดมาก
เอาลงแปะจูดินก็ได้
ไม่ดิหมดแล้ว
เงี้ยกับว่าหลายดอกหวกกับบ่มี ก็เลยว่า
อุ้ย
ลอง เงียบปลาหมึกแห้งดู คือบ่
อุ้ยแม่งควยจับบ่ไหม
ไปเลยบ่
ไปเค็งหน่อย บ่สน
ใส่ปลาเข็ง หา เข้าไปหาปลาเข็งหน่อยกอเบ็ดเลย เพื่ออะไรปลาช่อนก็ตัว
ปลาช่อน
ปลาช่อน นี่ บ่เห็นหน้าดอกเห็นแต่ไฟนี่แหละ มันก็มืดค่ำแล้ว
ไม่เห็นหน้าเห็นหลังคาก็ยังดี บ้าเอ้ย
แหง
เขาจะบ้าเอ้ย
เล็บสีก ยังใต้นี่ขา หมดได้นี่
ยังไงให้พี่น้อง
ดังไฟน่าสิบ่มียุงดอก เดี๋ยวยังกลับมาเป็นคนดัง
ยามปลากันนะพี่น้อง
โอ้ยไป เกียร์ตัวนี้
นี่ไฟกูนี่เห็นมั้ยนี่ เรียบร้อย
อ๋อ
นี่ ดี
นี่
นี่ละเหยื่ออันต่อไป
ขอเขียด ขอเขียด
เรียบร้อยเลยไป มันคืออยู่เดียว
เฮ้ยบ่แม่นถือกอยู่บ่
ตั้งวะ
หัวเช้าเบิ่งกันไหม แม่นบ่ ปลาไหลบ่
ก็เห็นมา บ้าเอ้ยมันเอามากล่องพี่ไว้ไหม
โอ้
โอ้ตายตาย
นี่ปักสินี่เอาเขียดปักเลยบ่
ได้
ปักลอยๆสินี่ หม้องนี้มันหกๆจังหน่อยไหม เพื่อมีปลาคอลอยเข้ามา
วานครับโพด
<laughs> โอ้ยหลุด เหรอตัวแรก รับบทเหนียวต่อไป คุบต่อ
มันประมาณครับ
<laughs> เขียดกันดิ้นหนี เฮ้ยโดนอึ้งอย่างครับ <laughs> เฮ้ยนี่แหละมันก็ได้ระหว่างทาง
เฮ้ยเอา
ฮะ
เบ็ดขั้นนั้นครึ่งลงคักแท้
เดี๋ยวไปเบิ่งกัน วัดหลังนี่ลงไปสั่น สิได้ล่ะ เฮ้ยมีปลา มี แม่นครับมีปลาครับ นี่ครับเฮ็ดอาจเฮ็ดให้ปลาติดไปได้แต่เฮ็ดให้ไผติดใจบ่ได้นะฮะ
นี่
ตายเลยวะ
สวยยำแรก
นี่ครับแหกมัน แต่ว่าบ่แล้วแนวมาใส่เลย ลืมหัวแนวใส่ มึงเอาใส่ในกระเป๋าเลยบ่
โอ้ยอย่าไปสั่นเอา
สิซักอยู่แม่มื้ออื่นไหม
ไหนวะล่ะ
ใจ ใส่กระเป๋าเลยพี่น้อง เพื่อคลิปนี้เลยเด้ เฮ้ยแม่นบ่นี่ กินแนวอะไรวะกอข้อ จังวะ นี่พี่น้อง มาแล้วครับแต้มแรก แต้มแรก เบิ้งตัวหน่อยครับ
โอ้
บ่ใหญ่ ก็ เดี๋ยว เคลียร์กระเป๋าก่อน
บ่าเอ้ย
กอข้อเลยเห็นบ่
มาเด้งนี่
<laughs> มันไหนถึงว่า พ่อแม่จ้างมาเรียนเด้ ต่อไปก็สิส่ง
ขายกล้วยขายงัวส่งกล้วยเลี้ยง
ขายงัวส่งควายเรียน เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
คลิปนี้ตามจริงมันก็ยาวกว่านี้แหละครับ แบบความสนุกมันอยู่ช่วงแลงกับช่วงเช้าเลยเนาะครับ คือ คลิปโหลดได้ส่ำนี้เพราะว่า ก็โทษไผบ่ได้ดอกครับ ต้องโทษเจ้าของอยู่แล้วล่ะ ผม สิโหลด คลิปออกจาก GoPro นะครับแล้วบัดนี้ แบตกล้องเบิดสิเปลี่ยนใส่ก้อนใหม่บัดนี้ ก็เลย ดึง แบตบ่ออกสายมันหลุดเดี๋ยวดึงมันหลุดครับ ก็เลยแงะออก <laughs> บัดนี้ไปถือการ์ดกล้องหัก ก็เลยโหลดคลิปได้แค่ ตามที่เห็นล่ะครับ เดี๋ยว สิมาแก้มือใหม่ครับ เดี๋ยวผมสิเป็นคนไปใส่เองกับเซียนเหมาเลยครับ ก็ได้เบิ่งส่ำที่เห็นล่ะครับ เพราะว่า ก็สิ ได้ซื้อใหม่พร้อมล่ะการ์ด โทษไผบ่ได้ดอกครับ คือว่าแบบอุบัติเหตุเนาะ ก็ต้องรอชมคลิปหน้าครับว่าสิไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวสิมาแก้มือใหม่ครับ พุทราได้ปลาโตบักใหญ่เลยครับ หลังจากนั้นได้ปลาดุกพร้อมครับ แต่ว่า คลิปโหลดบ่ได้ครับ เดี๋ยวต้องมีแก้มือใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ สวัสดีครับ